เดี๋ยวขยับมาดูหน่อยเรื่องของอุณหภูมิการเมืองบ้านเรายังคงร้อนแรงนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ สี่สิบ แกนนำเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนัดชุมนุมใหญ่ภายใต้ชื่อกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เจอกันมารวมกลุ่มกันขนาดนี้เพราะอะไรกดดันให้นายกลาออกฮะเหตุผลเดียวเลยจากความร้อนแรงของคลิปหลุดที่ปล่อยออกมานะครับก็อยากจะกดดันว่านายกเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำของประเทศต่อไปลาออกจากตำแหน่งซะแล้วบรรดาพรรคร่วมทั้งหมดก็ต้องขอให้ถอนตัวด้วยนะครับเป็นการรวมตัวของแกนนำหลากหลายกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันอดีตแต่ว่าจะไม่มีการแบ่งสีเสื้อไม่มีแบ่งกลุ่มแยกเขาแยกเราครั้งนี้รวมตัวกันน่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะพี่กิ้งเพราะดูจากชื่อของแกนนำต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนไม่น่าจะมารวมกันได้
ค่ะ โอ้ พี่คิงไม่เคยคิดเลยว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นนะ
เออ เขาใช้ชื่อกลุ่มว่ารวมพลังแผ่นดินแสดงจุดยืนไล่นายกรัฐมนตรีออกนะฮะแล้วก็คือไล่ออกหมายถึงว่าไล่ให้นายกเนี่ยไปลาออกซะ
อืม
ก็เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัวด้วยนะครับจากปมคลิปเสียงที่นายกเนี่ยคุยกับฮุนเซนโดยจัดการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนินนะครับแกนนำที่มาร่วมแถลงข่าวเนี่ยมีมากกว่า สี่สิบ คนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีโดยเฉพาะใครที่เป็นคอการเมืองมองหน้าปุ๊บรู้ทันทีเออเห็นหลายคนเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างให้หน่อยคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปชคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองอดีตแกนนำกปปส
อุ๊ย รู้จักทุกคนเลยอะ มาครบ
ตายแล้ว มานั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน
ไม่เคยคิดว่าจักรวาล multiverse ของทั้งสองกลุ่มนี้จะมาเจอกันได้นะ
เออ อ่ะคุณแก้วสรรอติโพธิอดีตสวนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีคุณหฤทัยม่วงบุญศรีหรือพี่อู๋หฤทัยผู้ก่อตั้งร่วมก่อตั้งนะครับกลุ่มไทยภักดีคุณนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาคุณปานเทพประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินมาร่วมด้วยอุ้ยหลายคนนะคุ้นหน้าคุ้นตากันใครที่เป็นคอการเมืองเนี่ยแต่บางคนก็มองว่าเฮ้ยเขาคนละขั้วอ่ะเขาไม่น่าจะมารวมตัวกันได้นะอ่ะวันนี้ก็เขาบอกว่าไม่แบ่งกลุ่มไม่แบ่งสีไม่มีเสื้อรวมกันภายใต้ชื่อรวมพลังแผ่นดินแถลงการของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินเนี่ยเรียกร้องให้นายกแพทองธารชินวัตรนะครับลาออกทันทีแล้วพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทันทีเพราะว่าสิ้นความชอบธรรมแล้วนะครับพร้อมกับนัดชุมนุมใหญ่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปักหมุดเอาไว้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สี่โมงเย็นแล้วก็จะชุมนุมเนี่ยยาวจนถึง
อืม
สามทุ่มตรงนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปชที่บอกว่านายกรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์พูดด้อยค่าแม่ทัพที่เขาไปรบแทนคนไทยในลักษณะแบบนี้เราจึงไม่สามารถที่จะให้นายกคนนี้บริหารประเทศไทยต่อไปได้แม้แต่เพียงวันเดียวส่วนพรรคการเมืองที่ยังต้องการร่วมรัฐบาลกันต่อพวกคุณเลยคำว่าพายเรือให้โจรแต่กำลังร่วมกันพายเรือไปขายชาติครับ
บัดนี้เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรี เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับคนไทยและประเทศไทย เราไม่สามารถที่จะให้ นายกรัฐมนตรีคนนี้ บริหารประเทศไทยต่อไปแม้แต่เพียงวันเดียวพรรคการเมืองใดยังต้องการจะร่วมรัฐบาลกันต่อคุณนี่เลยคำว่าพายเรือให้โจรนั่งไปแล้ว คุณกำลังร่วมกันพายเรือไปขายชาติพายเรือไปทรยศชาติต่างหากคนไทยต้องสามัคคี เพื่อจัดการคนไทยที่ทรยศและขายชาติก่อนแล้วจึงมาสามัคคีกัน
ก็ต้องยอมรับนะครับคุณผู้ชมว่านับตั้งแต่การเลือกตั้งใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาประโยคที่ว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็น
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
แล้วก็เห็นเรื่อยตลอดมาจนมาถึงการรวมกลุ่มของ รวมพลังแผ่นดินในครั้งนี้แล้วก็ชุมนุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ถือว่าเป็นหมุดหมายทางการเมืองที่ตลอดระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ยวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วกว่าจะไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบแปด อีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์
ค่ะ
มันคงจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ